สวัสดีครับ ในวันอังคารที่ สิบสี่ มีนาคมนะครับ เวลา สิบเก้า นาฬิกานะครับ เราจะมาซูมนะครับ การทำแอปพลิเคชันนะครับในสมาร์ทโฟนนะครับ เพื่อจะทำการส่ง message นะครับ หรือว่า image นะครับ หรือว่าทั้งสองอย่างให้กับ User นะครับ หรือว่าสมาชิกคนที่เพิ่มบอทของเราเป็นเพื่อนนะครับ ซึ่งระบบนี้นะครับเราได้ออกแบบนะครับเป็นแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนเลยนะครับ เมื่อ User เนี่ยทำการเพิ่มบอทเป็นเพื่อน จะเก็บข้อมูลลงชีตนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้สคริปต์นะครับสร้างฟอร์มแบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็สามารถที่จะส่งข้อมูลให้เฉพาะรายบุคคลนะครับที่เราต้องการจะส่ง หรือนะครับจะ broadcast ไปให้ทุกคนนะครับ ทั้งข้อความและรูปภาพหรือข้อความอย่างเดียวก็ได้นะครับ ส่งไปให้กับ User ได้เลยนะครับ มาดูตัวอย่างการทำงานนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ เนี่ยครับเราจะมีชีตนะครับสำหรับไว้เก็บข้อมูลของ User นะครับเมื่อเพิ่มบอทเป็นเพื่อนนะครับ ผมจะลองบล็อกบอทนะครับก่อนนะครับแล้วก็จะเพิ่มบอทเป็นเพื่อนนะครับตอนนี้บล็อกแล้วนะครับ จากนั้นถ้าปลดบล็อกเสร็จเนี่ยมันจะต้องมีข้อมูลลงมาในแถวที่ สาม นี้นะครับโอเคนะครับผมปลดบล็อกเลย พอปลดบล็อกเสร็จเรียบร้อยนะครับเนี่ยเก็บข้อมูล User นะครับที่เป็นเพื่อนกับบอทนะครับไว้ทันทีเลย จากนั้นเราก็มาพัฒนาเว็บแอปนะครับแล้วก็สร้างเว็บแอปแบบนี้ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนะครับอยู่ที่เราจะส่งข้อมูลแบบไหน เช่นนะครับเราจะส่งข้อมูลให้กับรายบุคคล เฉพาะคนที่เราระบุนะครับถ้าเราคลิกเลยเนี่ยนะครับเราจะต้องเลือกรายชื่อก่อนนะครับจะยังส่งไม่ได้นะครับเราต้องมาเลือกก่อนนะครับซึ่งในระบบตอนนี้มีอยู่สองคนนะครับมันก็จะเห็นสองคน ถ้ามีมากกว่านี้ก็จะเห็นทุกคนนะครับ ส่งข้อมูลให้อภิวัฒน์อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็คลิกส่งอ่ะไม่ได้คุณต้องระบุข้อความก่อนอย่างเงี้ยนะครับอ่ะสวัสดีนะครับ ถ้าอยากส่งเฉพาะข้อความยังไม่ส่งไฟล์อย่างเงี้ยก็ได้ก็คลิกส่งเลยนะครับ พอส่งสำเร็จแล้วนะครับนี่นะครับ line ก็จะเจ้งเด้งขึ้นมาเลยนะครับเนี่ยนะครับอ่าสวัสดีครับนี่ครับส่งมาเรียบร้อยสวัสดีครับเห็นไหมครับ หรือนะครับจะส่งทั้งข้อความนะครับ แล้วก็รูปภาพส่งรูปภาพได้ด้วยนะครับอ่าสมมติว่าส่งรูปนี้นะครับ แล้วก็นะครับส่งนี่ไม่ได้คุณต้องเลือกว่าจะส่งให้ใครนะครับก็เลือกอีกครั้งหนึ่งก็คลิกส่งเลยอย่างนี้นะครับ พอส่งเสร็จนะครับระบบก็จะส่งข้อมูลนะครับเรียบร้อยทั้งข้อความและก็รูปภาพนี่นะครับส่งมาให้เรียบร้อยเห็นไหมครับ ง่ายสะดวกสบายมากๆเลยนะครับ หรืออยากส่งให้ทุกคนนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ คลิกมาที่ปุ่มนี้นะครับ เลือกข้อความที่ต้องการจะส่งนะครับ ให้ทุกคนนะครับ จะส่งเฉพาะข้อความหรือส่งทั้งสองอย่างก็ได้นะครับ แล้วก็คลิกส่งแค่นี้เองนะครับ ข้อมูลก็จะส่งไปทุกคน ใครที่เป็นเพื่อนก็ส่งไปทุกคนเลยนะครับ หรือจะทั้งนะครับ รูปภาพด้วยนะครับ ก็ส่งได้นะครับ ก็ส่งให้ทุกคนอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพัฒนาระบบนี้กันนะครับ ใครที่สนใจนะครับ เพราะจะทำให้เราสะดวกสบายมากมายเลยนะครับ ในการพัฒนา line chat bot นะครับ ซึ่งจะทำให้มีประโยชน์มากๆ แล้วก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้งานนะครับ ได้อีกเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเจอกันนะครับ สิบสี่ นะครับมีนาคมนะครับ เวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ มาซูมกัน สำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอตัวอย่างเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ